อ๋อมานั่งนี้ก็ได้นะบรรยากาศ นี่แหละสบา
ครับสวัสดีครับ
เนี่ย ผลแห่งการกินเหล้า
ใช่ผลข้างกินเหล้า ไปล้มแล้วแต่ก่อนนี้ไม่ได้ล้มหรอกหัวเข่ามันเสื่อมเองก็ไปผ่า แต่ก็เดินพอเดินได้ แต่ก็คอยจะล้ม
นั่งนั่ง แล้วโยมนั่งนี่ก็ได้
ครับ
โยมนี่
พ่อมานั่ง
พระอาจารย์นั่งนั้น
เนี่ยจะมานั่งนี่โยมนั่งนี่
ครับ
นั่งไม่ต้องไกลมาก เอานั่ง เดี๋ยวกระดาษมาด้วยนะ เจอแดดก็เอาวันนี้ยังกินเหล้าอยู่เลย อ้าวไปกินทำไมล่ะ
ฉันแอบกิน5 บาท เครียดจัด ไม่มีรถให้ลูกไปโรงเรียนบอกว่าให้มันขึ้น รถเราก็ไม่มีเงินจะจ่ายเขาก็อดทนก่อน
ยังกินเหล้าอีกโอ
ฉันกิน้เอง
ยน่าตีไงสามีก็สอนแล้วว่ากินเหล้าไม่ดีแล้วนี่มากินอีก
ฉันกินเอง หยุดเพราะว่า จ้ะ เพราะว่าบางทีฉันเครียดมากเลยแบบปัญหามันเยอะ เยอะแยะมากมาย
เหตุผลโยมแล้วกินเหล้าแล้วช่วยอะไรปัญหาอ้าวบอกมา
เพราะเวลาเราเครียดอ่ะเราปรึกษาใครไม่ได้เพราะเราไม่ได้มีเงินไงปรึกษาใครไม่ได้แบบไม่ต้องมาปรึกษา
แล้วเอาสรุปกินแล้วรวยขึ้นไหม
ไม่รวย
ไม่รวย
แล้วไม่เลยกินทำไมอีก
ก็มีคนบอกให้หยุด
ซ้ำเติมตัวเอง
จ้ะ บางทีลูกก็ไม่เข้าใจ บางทีเขาอยากได้อะไรแบบอดทนหน่อยไม่หาคนเดียว
แล้วลูกอายุเท่าไหร่
มันอยู่ม.4 จ้ะ
ม.4
จ้ะ
ลูกสาวลูกชาย
ลูกสาวฝากเขาขึ้นรถไปเมื่อกี้ เพราะมันไปโรงเรียนสายว่าจะไปบอกครู ไปโรงเรียนสาย
นี่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ไหวแล้ว
เขาผมเดินไม่ได้นะ
อายุเท่าไหร่ตอนนี้
60 กว่าแล้ว
60 กว่า
กว่าเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกัน
02อ่ะเกิด02
64
ครับ64เนี่ย ครั้งนี้ผมก็ผ่ามาแล้ว แต่ทีนี้ เขาจะชวนให้ผมผ่า ผมก็ไม่ ให้เขาผ่า
ผ่าไม่ได้หรอกก็ผ่าไม่มีคนดู
เดินไม่ได้เลย
แล้วโยมไม่ห้ามเมียบ้างทีนี้ว่าอยากจะกินเหล้า
บอกทุกวันเนี่ยนะด่า
บ อกทุกวันแล้วแต่ว่า
แล้วกินทุกวันเลย
ไม่ได้กินทุกวันมีเมื่อวานกับวันนี้ยอมรับไปเทปูนเลยจัดแล้วเครียด เครียดแบบ ทำยังไงว่า
แล้วหายเครียดหรือยังอ่ะ
ค่อยชั่วแล้ว
ก็ช่วยกันก็ต้องกินเหล้าต่อไปนี้
ไม่กินแล้ว
อ่ะก็มันหายเครียดแล้วทำไมจะไม่กินอีก
ถ้าหายเครียดก็ไม่กินถ้าเครียดเนี่ยคอยจะกิน คอยเครียดนะชอบกินแบบยังไงล่ะมันไม่มีทางออกไปปรึกษาใครก็ยาก มันหยิบยืมใครก็ไม่ได้มันต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง
เพราะว่าตอนนี้ก็ เราก็มาอยู่ที่ตรงนี้นะมันไม่มีใครช่วยหรอก
เราต้องช่วยตัวเองเอาหายใจคนอื่นไม่ได้ ฉันก็ไม่อยากกินหรอก
เอาทีนี้โยมฟังธรรมานะ
จ้ะ
ที่โยมอ้างเรื่องเล่าเมื่อกี้เนี่ย
จ้ะ
มันเป็นความอยากของโยม
จ้ะ
ไม่ใช่เหตุผลของชีวิต
จ้ะ
ถ้าเหตุผลของชีวิตเนี่ยมันต้องใช้สติกับปัญญา กับความอดทนความขยัน
จ้ะ
จึงจะแก้ไขปัญหาชีวิตได้
ครับ
ถ้าจะเครียดเรื่องอะไรจะมีปัญหา อย่างนั้นทุกคนก็ต้องเมาหมด
จ้ะ
มันก็เครียดกันทั้งโลกได้อย่างนั้น
ครับ
แล้วก็พอทำงี้ปั๊บแทนว่าอาตมาจะช่วยโยม มันกลายเป็นเรา ไม่กล้า มันเลยถอยออกมา เนี่ยอย่างวันนี้ ถ้าฟังแล้วว่าโยมมีปัญหา และด้วยความอุตสาหะวิริยะ ต่อสู้สามีป่วยงี้
ลูกก็เรียน
ลูกสาวยังเรียนไม่จบม.4 และโยมอยู่ตัวคนเดียวทำงานเงี้ย
ครับ
ถ้ามาช่วย 4-5 หมื่นก็ช่วยวันนี้ แต่พอเจอปัญหาตรงนี้ปั๊บ มันเหมือนเราจะลงทุนกับใครสักคนหนึ่งคนนั้นกลับไม่มีศีลปั๊บ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ
มันเราไม่เชื่อแล้ว
ครับ
จ้ะ
มันขาดความมั่นใจ
ครับ
ทีนี้ กำลังจะให้เชื่อยังไงต่อถ้าบอกว่าโยมจะไม่กินแล้วแต่มาก็ยังเชื่อไม่ได้อยู่ดีเพราะคนมันเคยกิน
อืม
ไม่ได้กินทุกวัน เขาลินให้เมื่อวาน
ก็นั่นแหละ
กับวันนี้
ขนาดโยมบอกจนจนจนได้ยิ่งก็ว่าไอ้นี่จนแต่มันกินเหล้ามันซ้ำเติมตัวเอง
ครับ
และใครจะเชื่อถือเราถ้าบอกมันน่าสงสารนี่มันขยันดูสามีมันก็ป่วยลูกมันก็ยังเรียนไม่จบมันหาเงินอยู่
อืม
แต่
ถ้ากับ
ไปซื้อกินไม่ซื้อ
แต่โยมก็ไปซ้ำเติมตัวเอง
ตอนแรกบอกอยากจะตายหนีหนี
ตายก็ตกนรกอยู่ดีอ่ะ
อืม
เครียด
เพราะว่าการฆ่าตัวตายมันไม่ใช่พ้นทุกข์มันเป็นการเพิ่มทุกข์มันเพียงแต่เปลี่ยนภพเท่านั้นเอง เปลี่ยนจากมนุษย์ไปสู่ ในนรกอีก มันก็หนักไปอีก ถ้าเป็นมนุษย์ว่าทุกข์นะ โยมลองไปเป็นหมาดู แมวดู ควายดูวัวดูเนี่ย มันกินแค่หญ้าแห้ง
ครับ
แล้วมันก็ถูกจูงจมูกทุกวัน แล้วก็นอนอยู่กับขี้เยี่ยวตัวเอง
อืม
ใครทุกข์กว่าโยมว่า
ตาย
อ๋อ
ใช่ไหม ควายทุกข์กว่าโยมไหมโยมว่า
ทุกข์
เห็นไหม ฉะนั้นเรามีสติมีปัญญาแต่โยมไปทำลายมันอีกไปเอาเหล้ามากิน ก็เลยมุกจะช่วยยังไงก็เอาข้าวสารเอาข้าวสารมาสัก6 ลูกไว้กิน อาหาร เสื้อผ้าเอา อันนี้ใครอยู่หลังนี้
ตา
ผมครับ
อยู่แล้วนั่นโยมอยู่กับลูก
จ้ะ
อ๋อแบ่งกัน
ครับ
นี่ขอตบหัวทีนี้
นี่
ครับ
นี่
กินเหล้า แล้วสุดท้ายครอบครัวเป็นยังไงเพื่อนอยู่ไหน
เพื่อนผมไม่มี
ก็นั่นแหละตอนกินน่ะมันมี กินเพื่อนเข้าใจวาง
ครับ
จะพังแล้วไงจะพังเอาวางข้างนอก
เพื่อนกินมีแต่ว่า
เพื่อนแท้ไม่มี
เพื่อนไทยไม่มี
เพื่อนแท้คือตัวเรานั่นแหละ
ครับ
ตัวเรานั่นแหละคือเพื่อนแท้
ครับ
ไปไหนก็คือเรา
ครับ
คิดดีก็คือเราคิดชั่วก็คือเรา
ครับ อืม
นี่คือเพื่อนแท้
ครับ
งั้นสติปัญญาเรามีเราก็ต้องเอามาใช้ความอดทนเรามีเอามาใช้ ความขยันมีเอามาใช้ไม่ใช่มาบอกเครียดมาอ้างอะไรอย่างนี้ มันเป็นความคิดของคนใฝ่ต่ำโยมเชื่อไหมครับนี้
อืม อ๋อ ครับ
มันเลยทำอะไรก็ทำให้มันชีวิตมันตกต่ำลงเรื่อยเที่ยวเข้าไฟต่ำคือมันต่ำไปเรื่อยต่ำไปเรื่อย
เชื่อครับ ครับ
แต่ถ้าเราคิดสูงเนี่ย
อืม
ใจเรามันจะไม่ลงไปในนรก
ครับ
มันจะไม่ลงไป เห็นสิ่ง
อ๋อ
เห็นไหมโยมเห็นคนเสพยาไฟต่ำไหม
ไม่
ไฟทำมาดิ
ไฟต่ำได้โยมอะไฟต่ำไหม
อืม
เลิกแล้วใช่ไหม
เลิกแล้ว
อ่ะไอ้ยานะผมไม่ยุ่งไม่เอา
แค่เหล้าก็พอแล้ว
ครับ
เขาสูบยาสูบบุหรี่
ผมสูบบุหรี่
นั่นแหละ
ครับ
ก็ตับปอดดีๆก็ใส่เข้าไปอีกเดี๋ยวเป็นอะไรขึ้นมาก็
<laughs>
ทีนี้ก็มันนั้นไอเป็นเลือดกัน
มัน
แล้วก็ทีนี้ ลูกที่เห็นเรา มันก็ดื้อทีนี้ลูก
อืม
เดี๋ยวว่าดื้อไหมอะลูก
ดูดิ
ดื้อแต่มันไม่เห็นเรากิน
นะ
มันไม่เห็น
ไม่แต่มันดื้อไหมล่ะ
มันก็ดื้ออยู่
ไม่ได้
มันเรียนดีแต่มันแบบ บางทีมันก็อยากมีอะไรเหมือนคนอื่นเขาแต่เราทำได้แค่นี้ บางทีเราก็น้อยใจไม่มีให้ลูกแบบเนี้ย
ก็ธรรมดาตรงนี้ เด็ก ถ้ามันไม่ดื้อมันต้องเข้าใจว่าแม่สภาพแบบไหนพ่อสภาพแบบไหน
อ๋อ ครับ
ตัวเรามีหน้าที่เรียนเรียนไปก่อนไอ้เรื่องอยากจะได้อยากจะมี
ผม พระอาจารย์
ต้องไม่คิด
ผมไม่ใช่พ่อเขา
พ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยง
นั่นแหละ
ก็เลี้ยงไปอย่างนั้นเนี่ย
ถ้ามันคิดเป็นกันมันก็ต้องคิดอีกแบบว่า วันนี้ไม่ใช่เป็นวันที่เราต้องหา อยากได้เหมือนคนอื่นแต่เราต้องหาความรู้เพื่อให้มีวันข้างหน้า
ครับ
แม่แก่ตัวเองโตขึ้นแล้ววันข้างหน้าเนี่ย มีอาชีพก็ค่อยว่ากันไปอยากได้อะไรก็ไปซื้อเอา
ครับ
วันนี้เด็กมันคิดอย่างนี้กันแล้วมันก็เลยตามสังคมไปตรงเนี้ยคือสภาพจิตใจ
ครับ
บอก ก็ไม่ได้ว่าเด็กหรอกแต่ว่าเด็กมันก็นี่ที่ว่าดื้อคือความคิด
ครับ
เขาไม่ได้คิดไปทาง ต้นทุนไง
เขาคิดไปทางที่ของเขาคิดเองไง
คิดตามที่ว่าสิ่งที่เขา
ครับ
เห็นเพื่อนเขามี
อืม
อยากได้มือถือไง
ซื้อให้
อยากได้อินเทอร์เน็ตเงี้ยอยากได้รถเงี้ย แต่ว่าดูสภาพเราอยู่
ครับ
ของเราแค่มีข้าวมี ค่าเทอมให้ลูก ไปโรงเรียน
ครับ
แต่โทรศัพท์ก็ทำงานหิ้วปูนซื้อให้ ผ่อนเขา
นั่นแหละ อ้าวถ้าอย่างนี้ จะไงดี แค่โยมไปสัก 3,000 พอ บำรุง เผื่อให้ลูกได้มีค่าไปซ่อมอะไรที่ว่ารถเสียอะไร
แต่ ยางกับเครื่อง
ฮะ
ยางกับเครื่องเครื่องมันดังแก๊กแก๊กขี่ มันเป็นกับเครื่อง
เอาเงินให้ 3,000 จริงๆโยมอาจจะได้ถึง
รถ
40,000 วันนี้ลดเหลือแค่ 3,000
อืม
เอาวิทยุมาฟังไป หนังสือวิทยุ
ต่อไปเนี้ยหนูจะไม่กินเหล้าแล้ว
เฮ้ย ไปลงไป
กินไปก็แค่นั้น
ใช่
มันจะไม่ทำลายโยมและทำลาย
ครับ
แต่ไม่ได้กินทุกวัน มีวันก่อน กับวันเนี้ย เขาลิ้นให้แก้วน้อย ลองดูติเขาบอก
ไปต้องลอง
แต่ก็งงเหมือนกัน
ก็แค่ลองแค่นี้โยมก็ยังไม่ได้ความช่วยเหลือจากอาตมาเลย
ครับ ขอบคุณครับ
ก็เอาไปซ่อมรถแล้วเป็นค่า
จ้ะ
ทำไมต้องไปส่งลูกทุกวันเหรอ
ต้องมาส่งมันไม่มีรถ
มันไม่มีรถใครให้มัน
แต่เขาเอาค่ารถตู้ไงแล้วทีนี้ เราไม่มีเงินถึงเดือนแล้วเขาก็ต้องเอาเลย ถึงเดือนเขาต้องจ่ายเขาเลยมันเตลิดไม่ได้
เดือน
เดือน350
รถตู้
จ้ะมันจะมีวิ่งร้านค้าเขาติดต่อให้
เอาเดี๋ยวต่อมาจะจ่ายค่ารถตู้ให้ เดี๋ยวเด็กก็ต่อไปก็ต้องไปเรียนบนรถตู้ต้องใช้เวลาเรียนอีกนานแค่ไหน
ก็ม.4 แล้ว
ม.4
ครับ
มันถึงม.6 วันนี้มันก็ยืนวนร้องไห้ไอ้เราก็ไม่มีรถ
ไม่มีรถไปส่งไง
แล้วเรียกคนนั้นคนนี้เขาก็ไม่อยากไปส่งให้เขาบอกว่าไม่มีตังค์ให้
โรงเรียนอยู่ไกลแค่ไหน
วัดสิงห์ใหญ่ ข้ามสะพานน่ะ
แต่ถ้านั่งรถตู้น่าจะปลอดภัยกว่าที่จะมีรถเครื่องไปนะ
ครับ
ใช่ไหม
จ้ะ
รถเครื่อง เขาก็ยึดไปแล้ว
หยุดไปแล้ว เพราะว่ารถชนมันแล้วเขารถชนอยู่ตรงนี้แล้วเขายึดไปแล้วรถเครื่องอีกคันหนึ่งอ่ะ
เดือนละ 300เหรอ
อย่างนี้
จ้ะ
ครับ
350
350
ตอนแรกอ่ะฉันน่ะจะไปดูรถไฟฟ้าฉันจะผ่อนเขาเอาคนใหญ่ไปคุยเนี่ยร้านตรงเนี้ยแล้วเขาอ่ะไม่ให้ผ่อน มันจะได้ไม่อันตรายไงดีกว่าขี่จักรยาน แต่เขาไม่ให้ผ่อน
ไม่ มันก็เหมือนกันละ เป็นหนี้ก็ทุกข์อีก
ก็ทุกข์
ทุกอีก
แต่เราก็ทำให้ได้
เอาไปซ่อมรถเนี่ยคันนี้
จ้ะ
ไปซ่อมรถเดี๋ยวจะมาให้เงินซ่อมรถไป 2,000 พอ เอาไปซ่อมรถ แล้วก็โยมก็เป็นคนไปส่งลูกใช่ไหมเอาตามนี้พอ
จ้ะ
ข้อหากินเหล้า
พระอาจารย์ก็พูดเนี่ย
ก็จริงของเขา
ผิดก็คือผิดนะโยม
ยอมรับผิด
ครับ ขอบคุณครับ
ผิดก็ยอมรับผิด
อันนี้ให้ไปซ่อมรถไล่ 3,000 เอาไว้ใช้จ่าย
จ้ะ
ในวิทยุอยู่ไหนฟังธรรมะบ้างหัดสวดมนต์บ้างหัดพุทโธบ้าง
ครับ ครับ
นั่งตรงไหนก็พุทโธอยู่ในใจจิตไปเนี่ย นี่เสียงสวดมนต์
อ๋อ นี่พระอาจารย์ ให้ผมใช่ไหม
ใช่ให้ไป
อ๋อ
เคยคิดเหมือนกันอยากบวชชี
โย โส ภะคะวา
แต่ถ้าบวชสองคนนี้ก็จะอยู่ยังไง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
เคยคิด อยากบวช
ก็โยม ทำกรรมกันมา มันก็ลากวิบากของกรรมนั้นให้มันอยู่
อ๋อ
ใช่
อืม
เราไม่ใช่ตัวคนเดียวมันมีเรือพ่วง
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็เรือผุๆด้วย
อ๋อ
นี่แหละพ่อแหละ
พัง
เอาทำไงแล้ว
ๆทำไงได้แล้วทำไงได้เดี๋ยวตบหัวอีกทีทำไง
นี่
อ่ะ
ได้
ตบเลยครับ เออนะเออสาธุ
นี่ จะได้โล่งขึ้นมาอีกหน่อยนึง
ครับ
จะได้คิดมั่ง คิดอยู่คนเดียว
ฟังดูก่อนเสียง
ครับ
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโ
เคยบวชหรือยัง
ไม่ได้บวชครับ
ธ
แต่ว่าท่องได้เคยเป็นในลูกศิษย์พระ
ต้อง ลูกศิษย์พระ
ครับเออนะเออนะ
ลูกศิษย์พระ ท่องดูดิ
สุปฏิปันโน ยาสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเม หิสั
นี่ถ้าฟังเทศ อันนี้มีสวดมนต์
ครับ
ชั่วโมงแรกกับชั่วโมงที่สองสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็น
อ๋อ
นอกนี้
อืม
เทศ300 กว่าชั่วโมง
ก็ต่อไปเราฟังธรรมกัน ถ้าเป็น ธรรมในแนว
เฮ้ย
การปฏิบัติ
เดี๋ยว ให้รู้กัน
ครับ
สิ่งที่เป็นหลักสำคัญก็คือ
ตรงนี้เทศไปเรื่อยแต่
การสำรวม
ถ้าต้องการเสียงสวดมนต์ก็ต้องถอยกลับมาก
ด้วยกาย
ดทีหนึ่งก็ track หนึ่งกดทิ้งก็ track หนึ่ง
วาจา
track สอง track สามอันนี้
ครับ
และก็ใจ
memory card ไม่ต้องมายุ่งมัน
ใช้ถ่านหรือใช้ไฟฟ้าครับ
ถ้าสามอย่างนี้
สองอย่าง
อ๋อ
ไม่สำรวมเนี่ย
นี่ถ่านใส่ไปแล้ว
อ๋อ
ยังไม่ใช่
ถ้าจะฟังไฟก็เสียบเอา
ครับ
ฉะนั้นต้อง
วิทยุก็ฟังได้
อืม
วิทยุก็ฟังได้ หาช่องเอา
รถจบที่เดียว สถานตรวจสภาพรถสุธาทิพย์
เสียงดังดีเนาะ
เอา
อืม
ไป
ครับขอบคุณครับ
โอ้ยจับผิด
นี่ก็เอาไว้ฟั
ครับ
งเทศไป
อื
นี่
ม
300 กว่าชั่วโมงเสียงสวดมนต์ก็ track หนึ่ง track สองถ้าเปิดธรรมะไปแล้ว มันต้องถอยกลับมาถ้าถอยหาไม่เจอ ก็จะเป็นธรรมะตลอด
ครับ
300 กว่าชั่วโมงจะมีเสียงดนตรี ถ้าเป็นเสียงสวดมนต์จะมีขึ้นตริ้งตริ้งก่อนนะถ้าไม่มีติ้งติ้งก็เทศอย่างเดียว
อ๋อ เนี่ยอันนี้เสียงสวดมนต์ใช่ไหม
ก็สวดมนต์ก็รวมหมดแล้วล่ะแต่ว่ามันอยู่ track หนึ่ง track สอง
อ๋อ
นอกนี้ก็ มันไม่มีรีโมทรุ่นนี้ถ้ามีก็เราสามารถกดบังคับได้ว่าจะฟังสวดมนต์
อ๋อ ครับ
จะฟังเทศกันไหนแล้วก็กดได้หมด
ครับ
ปิดเปิดก็เหมือนวิทยุ
ครับ
แต่นี้สามารถ เป็นวิทยุได้เป็นพวก memory card ใส่ ความจำลงไปได้
อ๋
เนี่ยถ้าวันนี้โยมไม่กินเหล้านะ40,000โยมได้วันนี้ ดีไม่ดี ได้รถด้วยรถเครื่องใหม่คันหนึ่ง
อืม
เนี่ยเหตุเพราะสุรา เดี๋ยวลองใส่อีกแบบหนึ่งมันมีแบบนู้นไม่ใช่เหรอ แบบสวมกับ
อันนี้ลูกให้
เอาลองดูแบบสวมกับแบบแตะ
เอาใส่ไปดิ
แบบสวมดีกว่าไหมลองเอามาดิ เอามาลองหลายๆเบอร์ ทำไมเล็กเหรอเมื่อกี้
ค่ะ อันนี้ของพี่ผู้ชาย
เอาโยมผู้ชายลองดู
ตาเท้าน้อย
ลอง ก็นั้นตอนนั้นก็น้อยก็มาได้นี่ลองเอาใส่แบบไหน
อันนี้ใส่ได้
ไม่ใส่คู่นี้เหรอ
เนี่ยภาระ
ดันไม่เข้าเลย
เล็ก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  เอาได้นี่
ได้
ได้
ได้ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งทำไมข้างไม่สุดอ่ะเอาได้แล้ว เล่นนั้นใหญ่เหรอ เอามาดูที่ของผู้ชาย หยิบมาเป็นถุงเลยทีหลังไม่ต้องทีละข้างเอามานี่ ถ้าไม่มีก็ต้องเลือกทีเดียว เอาใส่ดูของผู้หญิงอย่างนี้ แล้วของ
เล็กไปแล้วมั้งนะ
เดี๋ยว
เขาพอดีเลยที
ได้ เอาไหนดูดิ เล็กไหม ก็พอดีอยู่นี่
พอดี
เดี๋ยวใส่ไปขยายอีกนิดหนึ่งพอดีเอาแล้วของลูกสาวใส่ไหน
ใส่เหมือนกัน
เอามาอีกคู่หนึ่งเนี่ยก็
ไปเท่ากัน
แบบนึงเอาอีกแบบนึงก็มา เอามาคนละแบบกัน เอามา
ไม่ใส่สีนั้น
ได้แล้ว เหล้ามันทำลายตับ ทำลายอวัยวะ
ครับ
ทำลายสมอง
เฮ้ย ไปลงไป ลงไป
เสียดาย ต้องหัดฟังหัดพุทโธนั่งพุทโธไปกำหนดจิตไปให้มีที่พึ่ง อยู่กินไปแก่ไปนี่ยิ่งแก่ยิ่งทุกข์รู้ป่ะ
อืม ครับ
สังขารมันยิ่ง ทำอะไรไม่ได้และโยมก็เหมือนกันพอแก่ตัวทีนี้
อ๋อ
เป็นยายแก่คนหนึ่งที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ยิ่งลำบากไป อันนี้เบอร์เดียวกันใช่ไหม โยมลอง
ก็เบอร์เล็กไปแล้วมั้งนะ
ไหนฟ้า
ให้ลูกสาว
เล็ก
เล็กเล็กจริงๆ
เล็ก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  ต้อง โตกว่านี้หน่อยนึง
เอามายังไงพี่ นั่นน่ะเด็กสาวมานั่นคู่นั้นแหละ
นี่ได้
เนี่ยทรงต้องทรงนี้หน่อย
ค่ะ
ครับ
นั่นแหละ
อันนี้ได้
ขอบคุณครับ
โยมลองใส่ดูดิ ได้ใช่ไหม
ได้ เนี่ย
อันนี้ได้นะ
โอ้นี่
ได้ ไหมป้า
เพราะว่าเขาสูงกว่าแม่เขา
เอา หัดพุทโธ
ครับ
เนี่ยทำอะไรก็พุทโธไป
ครับ
หัดกำหนดพุทโธไหว้พระ
อืม
อ่านหนังสือออกไหมเนี่ย
ไม่ออก
ไม่ออกอีกแล้ว
เขาไม่ออก
แล้วโยมอ่ะ
ผมออก
ออก
ครับ จบป.4
ไก่เขียนว่าไงไก่
ไก่ก็ไก่อะดิ
เขียนยังไง
ไม่ใช่เขียนมีชื่ออะไรมีตัวอะไรบ้าง
อ๋อ ไก่ก็สระไอกอไก่ไม้เอก
เป็น
ไก่
ถ้าใส่หม้อเป็นอะไร
ไก่ต้ม
ไก่ ใส่หม้อก็ต้มมาดิ
ถ้าใส่กระทะล่ะ
คั่ว
คั่วล่ะแล้วถ้าเสียบล่ะ
<laughs> ครับ
ถ้าเสียบล่ะ
เสียบอันนี้ผมไม่รู้
แล้วก็ไก่ปิ้งไงไก่ย่าง
โอ้โหแค่นี้ยังไม่รู้กินมาตั้งนาน <laughs> เอาไปละ
ครับ
เนี่ยเหล้ามันกั้นไว้ไม่งั้นจะได้กว่านี้ต่อไปไม่ต้องไปกินแล้วเ
จ้ะ
ครับ
สียหมด
ครับ
นะ
ครับ
จ้ะ
ขนาดพระมาแท้ๆก็ยังผลักออกเลย และสิ่งที่ดีกว่า เขาก็จะไม่มาเหมือนกันสิ่งที่เขาเป็นมงคลแล้ว
อ๋อ ครับ
ธาตุมันเข้าไม่ได้ของโยมมาต้องพวกสัมภเวสีขี้เหล้าขี้ยาเข้ามาเนี่ย
อ๋อ
เสียเลยไม่มีอะไรดีขึ้นนะจุดจ้ะ
ครับ ครับ
เอาพุทโธเป็นหลักต่อไปหัดพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ข้างในเรานะ
ครับ
เออ
ครับ
อย่างน้อยก็มีที่พึ่งมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็ฟังธรรมะไปด้วย
ครับอาจารย์ครับ ตบหัวผมอีกหน่อยดิ
ไม่ตบแล้วจะตีเลยทีนี้ <laughs> เอาละ